สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หนึ่งมาฬิศร์กลับตัวกลับใจไม่กล้าสู่หน้าคน หายหน้าหายตาไปนานหลายปีโดยไม่ได้กลับมารับผลงานละครมากเหมือนแต่ก่อนหากเอ่ยถึงละครจักรจักรวงศ์วงศ์นักแสดงที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่งทุกคนต้องนึกถึงหนึ่งมาฬิศร์ เชยโสภณอย่างแน่นอนแต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังเจ้าตัวต้องเจอมรสุมครั้งใหญ่ช่วงที่ตนเองอยู่จุดสูงสุดของชีวิตโดยเจ้าตัวเผยว่าจริงๆก็ยังรับเล่นละครอยู่แต่หลักๆตอนนี้คือทำงานเบื้องหลังทำอยู่กับวุฒิอัษฎาวุธเหลืองสุนทรบางเรื่องเขียนบทบางเรื่องก็เป็น acting coach หรือบางเรื่องก็เข้าไปดูในส่วนของ พี อาร์ อ่านนิยายย่อนิยายทำ character เรียกว่าทำทุกส่วนแล้วแต่ production ว่าเขาต้องการอะไรยังขาดอะไรที่มาของการได้มาเล่นละครจักรจักรวงศ์วงศ์จริงๆแล้วเล่นประมาณสิบเรื่องเองครับเป็นพระเอกอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เรื่องนอกนั้นก็จะเริ่มเป็นเสด็จพ่ออีกสามเรื่องเราเริ่มจากการที่เราจบมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จบการละครก็เลยได้มาเริ่มเล่นละครช่วงกำลังจะเรียนจบเป็นละครหลังข่าวช่องเจ็ดปรากฏว่าก็มีเพื่อนที่เรียนการละครที่จบด้วยกันมาเขาไปเป็นผู้ช่วยอยู่กองละครจักรจักรวงศ์วงศ์เราก็ไปดูการทำงานของเพื่อนแล้วเราก็ชอบชีวิตเจอมรสุมครั้งใหญ่เราจะพยายามดำเนินชีวิตอย่างไรต่อไปเพื่อครอบครัวเงินที่มีเอาไปลงทุนธุรกิจก็ไม่ประสบความสำเร็จงานจากที่มีปีละห้าเรื่องจู่ๆก็เหลือปีละเรื่องพอไม่มีงานเราก็อยู่กับบ้านอยู่กับตัวเองจนสุดท้ายหลงผิดแต่ตอนนั้นเราคิดว่านั่นคือทางออกบัตรเครดิตมีประมาณสิบใบก็ใช้รูดหมุนเงินจนสุดท้ายก็เจอดอกเบี้ยโชคดีที่โดนจับต้องบอกว่าโชคดีเพราะถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปอีกไกลแค่ไหนในขณะที่เรากำลังเบลอๆบ้าๆอยู่ก็เหมือนมีคนตบหน้าให้เรามีสติขึ้นมาพอถูกจับเข้าไปอยู่ในห้องขังสติก็เกิดขึ้นมันยอมรับได้เลยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะใครก้าวต่อไปจะทำอะไรหาวิธีการแก้ปัญหาพอได้ออกมามีรุ่นพี่บอกว่าไปหาที่หลบหน้าคนก่อนไหมแต่เรากลับมีความรู้สึกว่าไม่จำเป็นการที่เราจะหลบหนีเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เราพยายามจะหนีปัญหาเพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่หนีแล้วอะไรจะเข้ามาก็ให้เข้ามาเลยเราก็แค่ใช้ชีวิตปกติต่อไปและตอนนี้เองเจ้าตัวก็เหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งและครองโสดมานับสิบปีในวัยห้าสิบเอ็ดปียังหล่อไม่เปลี่ยนจริงๆครับหากใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มคนนี้ก็สามารถติดตามผลงานของเขาได้เรื่อยๆเลยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ